คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม เพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม วันแรกของสัปดาห์ครับ ตามสูตรที่เรามีวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ได้วิ่งรูดศูนย์ครับผม วิ่งรูดเป็นศูนย์นะครับ สี่ตัว สี่สองศูนย์ห้าครับผม สี่สองศูนย์ห้านะครับ สี่ตัวต่อไปเราก็จะเอาสี่ตัวมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผม เราได้สามตัวแล้วเราก็จะมาตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสอง อ่า สองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดศูนย์ครับผม สี่ตัว สี่สองศูนย์ห้า ครับ ตัดสามตัวได้ สี่สองศูนย์ ครับผม กับ สองศูนย์ห้า นะครับผม สี่สองศูนย์ กับ สองศูนย์ห้า นะครับ ทีนี้เราก็จะเอา สี่สองศูนย์ ครับ สามตัวกับ สองศูนย์ห้า สามตัวนะ สามตัวนะครับผมมาตัดเป็นสองตัวครับผมได้สองตัวเด่นได้ศูนย์ศูนย์ครับผม ศูนย์สองครับ ศูนย์สี่ สุดท้ายเลยศูนย์ห้าครับผม อ่าสองตัวกันนะครับผมสองตัวกันได้สองสี่ครับ สองห้าครับผม แล้วก็สองสี่ก็จะเป็นสี่สี่ด้วยนะครับผม สองห้าก็จะเป็นห้าห้าด้วยครับ ก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดศูนย์ครับผม สี่ตัว สี่สองศูนย์ห้า ครับ สามตัว สี่สองศูนย์ กับ สองศูนย์ห้า ครับผม วิ่งรูดศูนย์นะครับ สี่ตัว สี่สองศูนย์ห้า สามตัว สี่สองศูนย์ กับ สองศูนย์ห้า ครับผม สองตัวเด่นครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ตัวกันเป็น สองสี่ สองห้า สี่สี่ แล้วก็ ห้าห้า ครับผม สองตัวเด่นนะครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ตัวกันเป็น สองสี่ สองห้า สี่สี่ แล้วก็ ห้าห้า ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านใดที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม เพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ
Find me if you try. Baby, I try.
If you try, try.